สวัสดีครับ วันนี้มีเขี้ยวนะครับเพิ่ง เช่ากันมาเมื่อเช้านี้เองนะครับ ยังไม่รู้เป็นเขี้ยว อะไรเลยแต่ไม่ใช่เขี้ยวหมีไม่ใช่เขี้ยวหมูแน่ๆนะครับ อาจจะเป็นเขี้ยวเสือนะครับ เพราะมีร่องเลือดยาว เลี่ยมเงินนะ เจ้าของบอกเลี่ยมเงินมาประมาณ 1,100 บาท จับขอบเงินมาแล้ว แกะสวยงามนะครับเขี้ยวใหญ่นะครับ ใหญ่มาก ใครพอมีความรู้นะครับ ไม่รู้เขี้ยวอะไรเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ